เดี๋ยววันนี้จะมานั่งดึงหญ้าต่อค่ะ เมื่อวันก่อน เลยไม่ได้ดึงเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะ ตกหนักมากเลยตรงนี้ ก็เลยยังดึงไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้จะมานั่งถอนหญ้าต่อ มีเจ้าสาวมาช่วยค่ะวันนี้ สาวมาช่วยแม่ไหมลูก หืมเนี่ยค่ะ มีมาช่วยแม่อยู่คนหนึ่งค่ะ นอนอยู่ แพรก็นั่งอยู่ค่ะ สาม สามมาช่วยแม่สิลูกมา มีสามมาช่วยแม่แล้วค่ะ ช่วยถอนใหญ่เลยดู ช่วยแม่ถอนหญ้าหน่อยลูก เพราะถ้าฝนตกมันแฉะจะถอนไม่ได้ค่ะ มันเปียก เนี่ยค่ะ หญ้าขึ้นเพราะฝนเลย อีนี่ก็มานอนอ่อยอยู่เนี่ย สามต้องมาช่วยแม่ใช่ไหมลูก หืมยุงกัด อืม สามครับ สามช่วยแม่ดึงหน่อยสิลูกมา ช่วยแม่ดึงดิ นางแม่มาแล้วค่ะ นางแม่ส้มเดินมาแล้ว เห็นไหม สามเขาชอบนวดค่ะ ดูขาเขา เนี่ยค่ะ คน คนมาช่วยถอนหญ้าค่ะ จะเป็นสภาพเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถอนไปกี่กระมังแล้วลูกฮะ สาม สามถอนไปกี่กระมังแล้วฮะ เนี่ย ช่วยแม่กี่กระมังแล้ว อืม อืม สามมันน่ารัก มาลูกมา มาช่วยแม่สิ ถอยลูกนั่งทับ แม่จะถอนหญ้า เนี่ยค่ะช่วยได้เห็นไหมคะเนี่ย มีมาช่วยแม่คนเดียวเนี่ยแหละ ไอ้ นางคนนี้ก็ มาหาหญ้ากิน เนี่ยคนดีเห็นแม่นะเห็นไหมเนี่ยค่ะ มาช่วยแม่ดีๆเนี่ย เห็นไหม ช่วยแม่เก็บหญ้าใช่ไหมลูก นั่น ช่วยแม่เก็บหญ้าค่ะ เอาเก็บไปใส่กระมังบะลูกป่ะ สามสามเอาไปใส่กระมังให้แม่สิ ป่ะ เอาหญ้าไปใส่กระมังลูก ให้แม่ช่วยแม่เร็ว ตาย รถผ่านดังแมวตกใจ เอาลูกมามาสามช่วยแม่เร็วๆดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมาเร็วๆ ดึงมันขึ้นมาลูก ดึงเร็วๆช่วยแม่เร็วๆ เนี่ยค่ะมาช่วยเห็นไหมคะเนี่ย ขยันขยันดู ขยันขยัน ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆอะค่ะฝนก็ครึ้มมาอีกแล้ว นี่ท้องฟ้าครึ้มมากเลยเดี๋ยวจะตกอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอ ถอนหญ้าต่อค่ะ มีสามช่วยแม่ โอเคนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม